สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฮุ้งกำลัง จะไปเข้า ศูนย์วิปัสสนา ธรรมกมลานะคะ ฮุ้งโดยสารมาโดยรถตู้เนาะ แล้วก็ลงที่หน้าโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะ แล้วก็ เดินต่อเข้ามา เนาะ ในข้อมูลที่ศูนย์ให้ไว้นะคะ ก็คือเดินจากหน้าโรงเรียนเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์ประมาณ 500 เมตร ตอนนี้ฮุ้งเดินมาได้ประมาณน่าจะ100 เมตรแล้วแหละ เดี๋ยวก็คงจะถึงที่ศูนย์นะ เดี๋ยวพอถึงที่ศูนย์แล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เห็นป้ายสีประมาณนี้เนี่ย ก็ พอจะทำให้คุ้นตาได้บ้างนะคะ ว่าเราใกล้จะถึงที่หมายแล้ว แถวนี้ก็น่าจะเป็น พื้นที่บริเวณของศูนย์ปฏิบัตินะคะ เรามาถึงแล้ว ใช้ประตูถัดไป 100 เมตร นี่คือบริเวณรอบนอกนะคะ เรายังอยู่ที่ถนนใหญ่อยู่ แล้วมาถึงแล้วค่ะ ธรรมกมลา
นี่คือบริเวณด้านหน้านะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในศูนย์ บรรยากาศร่มรื่นมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนที่ห้องอเนกประสงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าสู่ทางที่จะไปเรือนพักนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้คืออาคารปฏิบัตินะคะ นี่คือทางที่จะเดินไปเรือนพักที่ประกอบด้วยกลุ่มอาคาร A B C D ซึ่งที่พักนะคะ เขาก็จะแบ่งเขตชายหญิงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของหญิงนะคะ จะมีห้องปฏิบัติอาคารเล็กเอาไว้สำหรับฟังธรรมบรรยายในตอนกลางคืนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ถ่ายอันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของการจบคอร์สปฏิบัตินะคะ เราก็จะเห็นด้านหน้าจะมีกองผ้าปูที่นอนนู่นนี่นั่นอยู่ตรงหน้าห้องนี้เพื่อเขาจะได้เตรียมเอาไปซักนะคะ แต่ว่าปกติแล้วหน้าห้องทุกห้องก็จะสะอาดเรียบร้อยนะคะ นี่คืออาคารพักอีกด้านหนึ่ง อันนี้คือทางเดินไปสู่ห้องปฏิบัตินะคะ ห้องปฏิบัติรวมนะคะ ที่เห็นด้านหน้าก็คืออาคารปฏิบัติรวมนะคะ ซึ่งอาคารปฏิบัติรวมเนี่ยก็จะมีห้องเดี่ยวแยกให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าไปนั่งปฏิบัติเดี่ยวก็มีห้องเดี่ยวให้ด้วยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเรือนพักนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นห้องๆนะคะ แล้วก็บริเวณด้านนอกนะคะ ที่ระเบียงก็จะมีราวตากผ้าให้ ที่เห็นโอ่งเยอะๆนี่ก็คือโอ่งสำหรับเก็บกักน้ำนะคะ นี่นะคะก็จะเห็นว่ามีราวตากผ้าให้นะคะ เมื่อเราซักผ้าเราก็เอามาตากที่นี่ได้ หรือว่าเราจะจ้างซักก็ได้นะคะ ที่นี่เขาก็มีบริการซักผ้าค่ะ แล้วก็บริเวณรอบๆเราก็จะมองเห็นสระบัวที่ดูร่มรื่นมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆเราจะเห็นบัวบาน ดูสดชื่นมากเลยล่ะค่ะ เรามาดูข้างในห้องพักกันนะคะว่าข้างในห้องมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีที่นอนนะคะ มีอาสนะสำหรับนั่งปฏิบัติ มีเก้าอี้ มีพัดลมให้นะคะ มีที่วางของ มีโต๊ะวางของ มีราวแขวนผ้านะคะ แล้วก็มีหน้าต่างที่ระบายอากาศได้นะคะ ให้แสงธรรมชาตินะคะ แล้วตรงส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นราวแขวนผ้า มี ไม้กวาด มีที่โกยผง มีรองเท้าแตะให้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถาดอาหารนะคะ ที่มีจานชามช้อนอยู่ข้างในเอาไว้สำหรับให้เราไปทานอาหารที่ห้องรับประทานอาหารนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มีส่วนของที่อาบน้ำ แล้วก็มีส่วนของ น้ำเย็นน้ำร้อนนะคะ ด้านนอกนี้จะเป็นระเบียงที่เปิดไปแล้วตากผ้าได้นะคะ เราสามารถตากชุดชั้นในได้ที่ข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกกรงพรางสายตาได้นะคะ แล้วก็มีผ้าถูพื้นมีอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมปิดด้วยนะคะ เวลาที่เราจะออกจากศูนย์แล้วนะคะ ก็จะต้องปิดหน้าต่างปิดบานเกล็ดให้เรียบร้อยนะคะ กันแมลงกันจิ้งจกเข้ามาด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ล้างห้องน้ำถังนู่นนี่นั่นต่างๆสำหรับเผื่อเราอยากจะซักผ้านะคะ มีถังขยะให้ด้วยนะคะ ค่ะ อาสนะเนี่ยนะคะก็เอาไว้สำหรับให้เรานั่งปฏิบัติภายในห้องนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะต้องนำปลอกหมอนนะคะ ผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม ผ้าเช็ดเท้านะคะ เอาออกไปให้เขาซักนะคะ โดยเราต้องไม่ลืมเอา ผ้าด้านในนะคะ ที่เป็นผ้าซับกันน้ำลายนะคะ ปลอกซับกันน้ำลายออกด้วยนะคะ อย่าลืมเอาออกไปให้เขาซักด้วยนะคะ คือทั้งหมดเนี้ยเราจะต้องเอาออกไปให้หมดนะคะ ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนผ้าห่มผ้าเช็ดเท้าค่ะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปด้วย ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าอย่าลืมปิดบานเกล็ดให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จิ้งจกแมลงจะได้ไม่เข้ามาข้างในนะคะ ค่ะ ดูความเรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนออกไปถ้าให้ดีก็ต้องทำความสะอาดห้อง สำหรับผู้ที่จะมาพักต่อไปด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องรับประทานอาหารนะคะ นี่ก็คือห้องสำหรับรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนของ ของว่างนะคะ นี่คือโต๊ะของว่าง แล้วก็เดินตรงไปทางด้านหน้านั้นก็จะเห็นว่าเป็นโต๊ะสำหรับวางอาหารนะคะ เราก็จะมาเข้าแถวตักอาหารที่ตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังแล้วก็กฎระเบียบต่างๆให้เรามาอ่านได้ อันนี้คือทางที่กำลังจะเดินไปล้างจานนะคะ ก็จะมีอ่างล้างจานไว้ให้นะคะ ก็จะมีถังขยะ ขยะแห้ง ขยะเปียก แล้วก็ต้องแยกให้ดีนะคะ นั่นก็เป็นอ่างล้างจาน ศูนย์วิปัสสนาธรรมกมลานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาปฏิบัตินะคะ ก็ลองเข้าไปสมัครที่ได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขอันแท้จริงค่ะ